สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งในหน่วยที่สี่นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาในอาชีพ และกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม และในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาในอาชีพครับ ซึ่งอาชีพทุกอาชีพนะครับ มีปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้มากมาย และหลากหลายปัญหา แต่ว่าก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น บริการส่งอาหาร หรือว่า Food Delivery นะครับ ในปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็จะมีความจำเป็นต่อมนุษย์ เพราะว่าอาหารนะครับเนี่ยเป็นปัจจัยสี่ที่มนุษย์ขาดไม่ได้ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับร้านอาหารที่เป็นที่นิยมของลูกค้า ก็จะมีการต่อคิวเป็นระยะเวลานาน และบางครั้งนะครับ ร้านก็จะอยู่ไกล รถติด และทำให้เกิดเสียเวลา ดังนั้นนะครับ ก็เกิดเป็นบริการส่งอาหารหรือว่า Food Delivery เกิดขึ้นครับ ลักษณะของธุรกิจแล้วก็บริการส่งอาหารเนี่ย อย่างแรกนะครับ คือผู้ซื้อเลือกร้านอาหารและเมนูในแอปพลิเคชัน แล้วก็ชำระเงิน ต่อไปนะครับ ระบบก็รับคำสั่ง แล้วก็แจ้งพนักงานไปรับอาหารที่ร้าน สุดท้ายนะครับ พนักงานก็จะจัดส่งอาหารถึงมือผู้ซื้อครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันของบริการส่งอาหารนะครับ ซึ่งนักเรียนก็น่าจะพอรู้กันอยู่ว่ามีอะไรบ้าง ในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างอยู่ สาม บริการ เช่น หนึ่ง GrabFood สอง Food Panda แล้วก็ สาม ไลน์ แมน ครับ ลักษณะของแอปพลิเคชันที่ดีนะครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ใช้งานง่าย ถึงแม้จะไม่มีคู่มือประกอบนะครับ เมื่อผู้ใช้เห็นครั้งแรกก็สามารถทำความเข้าใจเองได้ว่าต้องใช้งานอย่างไร สอง นะครับ เรียงข้อมูลเป็นหมวดหมู่ โดยอาจแบ่งเป็นประเภทของรายการอาหาร หรือประเภทของอาหาร สาม ครับ มีฟังก์ชันที่สมบูรณ์ ในที่นี้ก็คือมีฟังก์ชันที่พร้อมใช้งานไม่มากจนเกินไป จนทำให้ดูรกรุงรัง หรือว่าใช้งานยากนะครับ รวมไปถึงช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย มีรูปแบบการสมัครสมาชิกที่ง่ายและก็รวดเร็ว สามารถเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลอื่นๆได้ด้วยครับ ตัวอย่างต่อไปก็จะเป็นการขนส่งสินค้าครับ ซึ่งหากสินค้าเป็นประเภทอาหารเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความเสียหายของสินค้า หรือว่าสินค้าเน่าเปื่อยได้ครับ และถ้าเป็นขนส่งพัสดุเนี่ย ก็อาจจะทำให้พัสดุถึงมือผู้รับสินค้าช้า จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จึงทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า จี พี เอส Tracking ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งให้ดียิ่งขึ้น เป็นการระบุตำแหน่งของวัตถุผ่านระบบระบุตำแหน่งของพื้นโลก จี พี เอส Tracking ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร เรามาดูกันนะครับ หนึ่ง ครับ ช่วยให้ทราบถึงตำแหน่งปัจจุบันและก็ความเร็วของรถยนต์ได้ทันที สอง นะครับ ช่วยควบคุมพฤติกรรมการขับรถของพนักงาน สาม ครับ ช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้าที่ใช้บริการ และ สี่ นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งสินค้าถึงมือผู้รับ อีกอย่างนะครับก็คือการผลิตไฟฟ้า เป็นที่ทราบกันดีว่าทรัพยากรด้านพลังงานอย่างพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยกำลังลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คงหนีไม่พ้นอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยจึงมีการคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ ที่นำมาทดแทนพลังงานเชื้อเพลิง ในการผลิตกระแสไฟฟ้า นั่นก็คือการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ หรือว่าโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ ซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดสิ้น ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อส่งไปยังบ้านเรือนหรืออาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อใช้งานต่อไปครับ องค์ประกอบของระบบผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ตู้เก็บพลังงานไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่เก็บพลังงานประจุไฟฟ้า และเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าที่ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าตรงให้เป็นกระแสสลับ เพื่อส่งไปยังบ้านเรือน เพื่อให้สามารถใช้งานไฟฟ้าในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆได้ครับ